สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยครับผม ก็นี้อยากจะ ยังอยู่ที่ สวนยางนะครับ เป็นบางเล็กๆนะครับ แล้วก็มีน้ำไหล นะครับ ติดกับสวนยางนะครับผม ก็ลองเดินมาดูว่า มันมีไม้ไม้ แปลกๆอะไรบ้างนะครับผม ก็ตอนนี้ยังเป็นตอนเช้าอยู่นะครับ ตอนยังเป็นตอน ตอนเช้าอยู่เลย นะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ว่าบางเล็กๆเนี่ย มันสามารถที่จะเป็นที่กักเก็บน้ำนะครับ ให้ให้กับพวก สัตว์นะครับ มากินน้ำในช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็ ปีนี้ก็ไม่ไม่แห้งนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ป่ายางผมนะเนี่ย ด้านบนก็เป็นป่ายางนะครับ มากับเจ้าสามหาไปแล้วนะ มือขวามือขวา นี่นะครับผม <coughs> นี่น้ำมัน ก็โอเคนะครับ ไม่แห้งก็น้ำ สัตว์อะไรพอได้กินนะครับ วันนี้ก็คงจะเข้าไป ทำคลิปนะครับที่ บ้านตาล้านแล้วก็บ้านตาเควสนะครับ เพราะว่าตาเล็ก ตะโกนมาบอกตั้งแต่หัวรุ่งว่า เอ่อ จะเข้าไปบ้านตาล้านกันนะครับผม ได้ข่าวว่าทุเรียนเริ่มจะหล่นนะครับ นี่นะครับ บางเล็กๆนะครับ มันก็ชื้นนะครับ ชุ่มชื้น ถ้าฝนตกเยอะๆน้ำก็จะไหลนะครับผม นี่ ความชุ่มชื้นนะครับ มืด นะครับ นี่บาง กักเก็บน้ำให้สัตว์นะครับ ในช่วง หน้าแล้งนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นสวนยางของพี่หลวงเจตนะครับ เท่าแก่เท่าแก่ป๋าป๋านะครับป๋า อันนี้คือหวายที่ว่าผม พาไปดูเมื่อวานนะครับ นี่นี่นะครับ ผมว่า สวยดีนะครับนี่ นะครับ สวย เดี๋ยวเราเดินลงไปที่บ้านกันเลยนะครับ เดี๋ยว ว่าเป็นไงบ้างนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวจะพาไปดูไม้ไม้ด่างนะครับที่ ขึ้นเยอะนะครับในในริมป่ายางผมเนี่ยนะครับริมบางนะครับเยอะเยอะเยอะมาก นี่นะครับผม ด่างทั้งนั้นนะครับนี่ เยอะนะครับเยอะเยอะเยอะมาก แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ เห็นไหมครับเยอะเยอะมากจริงๆด่างฮะด่าง ก็สวยดีครับ เอ่อจำพวกนี้ก็คงจะอยู่ เอ่อที่ชื้นๆนะครับแล้วก็นี่นี่เป็นเห็ดนะครับเห็ด น่าจะเป็นเห็ดปะการัง นะครับ เดี๋ยวให้ดู ที่มันงอกเยอะๆดีกว่านะครับเห็ดปะการังนะครับผม ก็อยู่ในป่านะครับ นี่นี่นี่นะครับเห็ดเห็ด เห็นไหมครับ เห็ดโน่นก็ใช่อะ ก็สวยดีครับสวยดี เห็นไหมครับ โน่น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 ตะแคงนิดนึงครับผม ก็จะเป็นพวกเฟิร์นพวกอะไรนะครับ เมื่อเช้านะครับ ถ้าผมมีกล้องที่มันแบบดีๆนะครับ นกเงือกนะครับบิน ริมริมภูเขาเนี่ยครับประมาณสัก ยี่สิบกว่าตัวได้นะครับ พอบพอบพอบนะครับดังนั้น โอ้ ผมเห็นแล้วผมประทับใจมากเลยนะครับนกเงือก เพราะว่าที่ไหนนะครับที่เขาบอกว่ามีนกเงือกนะครับที่บินอาศัยอยู่นะครับก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของ ผืนป่านั้นๆนะครับ แล้วก็ต้นไม้นี่ก็เหมือนกัน นะครับนี่ต้นไม้เนี้ยนะครับต้นนี้ คล้ายๆต้นปาล์มนี่แหละครับนี่ เขาบอกว่าถ้า ต้นไม้ชนิดนี้นะครับขึ้นอยู่บริเวณที่ใดนะครับแสดงว่าพื้นที่นั้นอุดมสมบูรณ์นะครับไปด้วย อุดมสมบูรณ์นะครับคือคือถือว่ายัง สมบูรณ์ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนี่ก็คือต้นชกนะครับต้นชก ลูกมันก็ เอาไปทำลูกชิดได้นะครับนี่แต่ว่านี่มันต้นเล็กนะครับเดี๋ยวถ้าต้นใหญ่ๆเป็นลูกแล้วผม จะถ่ายมาให้ดูนะครับลักษณะก็เป็น คล้ายๆต้นปาล์มนะครับอันนี้ สมมุติว่าถ้ามันมีลูกนะครับ เวลาหล่นก็จะมีพวกไอ หมูป่าบ้างอะไรบ้างนะครับมากินกันนะครับผมนี่ชกชก แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็นี่ต้นระกำนะครับก็ไม่เคยได้กินนะครับต้นนี้ ระกำงอกเองนะครับเป็นแล้วก็หายหมดเลยนะครับไม่เคยได้กิน นี่ นี่ก็คือลูก ลูกต้นชกนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน่อไผ่หลักด้วย หน่อไผ่หลัก งอกแล้วนะครับตอนนี้ที่บ้านผมนะครับเมื่อปีที่แล้วต้นนี้ผมก็เอาไปกินด้วยนะครับผม นี่นะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับหน่อมันก็เลยอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวให้ดูให้ดู นี่นะครับนี่ ไผ่หลักนะครับตอนนี้เอาไปต้มที่ผมเคยทำคลิปแล้วนะครับนี่ เอาไปต้มลวกกินน้ำพริกนะครับหรือว่าเอาไปแกงองแกงอ่อมนะครับนี่เริ่มจะงอกแล้วนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆบริเวณบ้านผมก็ มาเอาได้นะครับ ยังมีอีกหลายหน่อนะครับ ด้านใน เดี๋ยวดูดูดูต้นมันนะต้นใหญ่มาก อันนี้ปีหนึ่งนะครับมันจึง ได้กิน ได้กินหลายครั้งนะครับแต่ว่ามันจะงอกไปฤดูก็คือเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนแปดนะครับ ในช่วงเดือนนี้กรกฎา สิงหานะครับ จากนั้นมันก็จะกลายเป็นไม้ไผ่เนี่ยลักษณะนี้นะครับผมนี่ก็คือไผ่หลัก หน่อใหญ่มาก อันนี้เริ่มที่ที่จะงอกแล้ว เริ่มนะครับเริ่ม ก็เยอะนะครับที่แถวบ้านผมไผ่หลักช่วงนี้ นี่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 อันนี้เริ่ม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 จะบินแล้วนะเขาเรียกว่าเริ่มจะบินแล้วเห็นไหมครับ หน่อมันนะครับ เวลากินเราก็ เอาเฉพาะยอดมันสักประมาณสักสามคืบสี่คืบนะครับ เอาไปต้ม ใครมีงานมีการช่วงนี้ก็ถ้าไม่ติดโควิดก็คงจะมาเอาไปได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้มันโควิด นะครับผม ไผ่หลักครับไผ่หลัก งอกหลายหน่อแล้วนะครับนู่นด้านในก็มีนะครับ เห็นไหมครับ หรือว่าเห็นแต่ผมอีก ครับ นี่ก็คือ การอยู่ป่านะครับแต่ว่ามันเยอะเกินนะครับเรากินไม่หมด <laughs> มันกินไม่หมดละพี่น้อง นี่ก็ผมก็มาแต่ง ทุกปีครับ แต่ว่ามัน รก ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับริมริมบาง ได้กักเก็บน้ำนะครับผม ไม้ไผ่มันล้มตีลงมา ครับแล้วก็ที่บริเวณตรงนี้นะครับถ้าหากว่ามีน้ำเยอะๆนะครับมันก็จะเป็นน้ำตก นะครับดูลายหินลายอะไรสวยมากเลยนะครับ ลายหินลายหิน นี่นะครับน้ำมันก็จะไหลลง แต่ว่านี่มันฝนยังตกไม่เยอะนะตกแล้วก็น้ำแห้ง นะครับนู่นด้านล่างน้ำยังใสอยู่นะครับ กักเก็บน้ำ ไว้ให้สัตว์ได้กินนะครับในช่วง หน้าแล้งนะครับผมนี่นี่นี่ความสวยงามนะครับของตะไคร่น้ำนะครับผม ธรรมชาติสร้างมาสวยงามนะครับ นี่ <laughs> อ้าว มิกมาได้นะครับมิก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  ด้านบนก็จะเป็นป่ายางเห็นไหมต้นต้นชกเยอะนะครับต้นต้นต้นชกอันนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ ยังไม่เป็นลูกเห็นไหมครับ ดูนะครับต้นชก นี่มีมีคู่เลยนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะให้ดูใน บางนะครับ ริมป่ายางผมริมสวนยางนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสำหรับ กำลังใจที่ส่งมาให้นะครับแล้วก็การติดตามนะครับถ้าหากว่าชอบคลิป นี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยด้วยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องลงไปบ้านอาบน้ำเพื่อที่จะได้ไป บ้านตาล้างกับบ้านตาเควดนะครับเพราะว่าตาเล็ก ตะโกนมาตั้งแต่หัวรุ่งนะครับว่าไปนู่นกันนะครับไปบ้านสองหลังเลยนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามนะครับ แค่นี้นะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ ลมพัดแผ่วๆ ในไผ่ล้มเอง ลมมันพัดแรงนะครับผม ป่าทั้งนั้นเลย แต่ไม่ป่าเถื่อนนะครับ